โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริงๆนะ ตอนที่ ห้าสิบสอง ปะทะจตุรเทพ เฉพาะเทรนเนอร์ที่สะสมเข็มกลัดครบแปดชิ้นเท่านั้น ถึงจะเข้าไปได้ครับ โปรดให้เราประเมินความคู่ควรของคุณด้วยครับ เทรนเนอร์ เทรนเนอร์ เชื่อมั่นในตัวเองและโปเกมอนของคุณ และลุยเลย คุณได้ยินเสียงประตูปิด โคโมรูกำลังวิวัฒนาการ โคโมรูวิวัฒนาการเป็นโบมันเดอร์ ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิง ฉันจตุรเทพคาเกสึ ฉันชอบสไตล์ของเธอนะ ฉันว่าเธอน่าจะมอบแมตช์ดีๆให้ฉันได้ ดีเลย ดูดีจริงๆ เอาละ มาเริ่มการ battle ที่จะเกิดขึ้นแค่ที่นี่ ในโปเกมอนลีกเท่านั้นกันเถอะ ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่างจตุรเทพคาเกสึ พบกับเทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์ เริ่ม battle ได้ ไรน่ะ ฉันเลือกนาย ลุยเลย เซอร์ไนท์ วิวัฒนาการ ร่างเมกา เมกาเซอร์ไนท์เมจิคอลชาย ไกรหน้าหมดสภาพการต่อสู้ ซาเมฮาเดอร์ ฉันเลือกนาย เมกาเซอร์ไนท์ มูนฟอส ซาเมฮาเดอร์หมดสภาพการต่อสู้ ดาเทนกุ ฉันเลือกนาย ดาเทนกุ ใช้ท่าตบมือ เมกาเซอร์ไนท์ เรนคิส ดาเทนกุ หมดสภาพการต่อสู้ แอปโซ ฉันเลือกนาย เมกาเซอร์ไนท์ มูนฟอส แอปโซหมดสภาพการต่อสู้ น็อกทัส ฉันเลือกนาย น็อกทัส นีเดอร์การ์ด เมกาเซอร์ไนท์ มูนฟรอส น็อกทัส หมดสภาพการต่อสู้ เทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์เป็นผู้ชนะ แหม ชอบไหมล่ะที่ฉันแพ้ แต่ก็สนุกดี เพราะงั้นไม่สำคัญหรอก งั้น ฟังสิ่งที่ผู้แพ้กำลังจะพูดหน่อยนะ เธอมีสิ่งที่จำเป็นแล้วสำหรับการไปต่อให้ไกล ไปห้องต่อไป และท้าทายการ battle ต่อไปเลย ไปห้องต่อไป และท้าทายการ battle ต่อไปเลย โบมันเดอร์ โปเกมอนมังกร ประเภทมังกรและบิน โบมันเดอร์เกิดขึ้นจากความฝันอันแรงกล้าอย่างยาวนานที่จะมีปีก ว่ากันว่าความปรารถนาอันทรงพลังนี้ กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในเซลล์ของโปเกมอนตัวนี้ ทำให้มันงอกปีกอันงดงามออกมา
เราจะตุรเทพฟูโยนะ เราอะฝึกฝนที่ภูเขาโอคุริบิ ตอนเราอยู่ที่นั่น เราก็ได้รับความสามารถในการสื่อสารกับโปเกมอนผีได้ สายสัมพันธ์ที่เราพัฒนากับโปเกมอนของเราแน่นแฟ้นมาก เข้ามันเลย มาดูกันว่านายจะทำความเสียหายให้โปเกมอนของเราได้ไหม
ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่างจตุรเทพฟูโย พบกับเทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์ เริ่ม battle ได้
ซามายูรุลุยเลย
ไรน่าฉันเลือกนาย ไรน่ากัดขย้ำ ซามาโยรุหมดสภาพการต่อสู้ กลับมาก่อนไกรน่า เซอร์ไนท์ฉันเลือกเธอ
ยามิรามิ ฉันเลือกนาย ยามิรามิ ตบมือ
เซอร์ไนท์มูนฟอส ยามิรามิหมดสภาพการต่อสู้ ขอบใจนะเซอร์ไนท์กลับมาก่อน ไกรน่าลุยต่อเลย
จูเปตะ ฝากด้วยนะ
ไรน่ากัดขย้ำ จุปเปตะหมดสภาพการต่อสู้
โยนัว ฉันเลือกเธอ
ไกรหน้าใช้ท่ากัดขย้ำ
โยนัวหมดสภาพการต่อสู้
จูเปตะ ฉันเลือกนาย
กัดขย้ำ
จุปเปตะหมดสภาพการต่อสู้ เทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์เป็นผู้ชนะ
โอ้โธ่เราแพ้ซะแล้ว มีสายสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโปเกมอนของเธอด้วยเหมือนกัน เราไม่ได้สังเกตเรื่องนั้น ก็เลยไม่แปลกที่เราจะแพ้ ก็นะ อยากรู้จังว่าสายสัมพันธ์ของเธอจะพาเธอไปไกลแค่ไหน ไปเลย ไปต่อห้องต่อไปเลยจ้า ไปเลย ไปต่อห้องต่อไปเลยจ้า
ยินดีต้อนรับ ดิฉันจตุรเทพภูริมค่ะ ดิฉันได้เดินทางไกลจากโฮเอ็น เพื่อที่จะได้ฝึกฝนท่าไม้ตายประเภทน้ำแข็ง แต่ที่ดิฉันเจอล้วนมีแต่ผู้ท้าชิงกับโปเกมอนที่อ่อนแอ อยากรู้จังเลยค่ะ ว่าคุณจะแสดงอะไรให้ดิฉันเห็น คงจะโล่งใจอย่างมาก หากดิฉันได้ battle กับคู่ต่อสู้อย่างจริงจังสักครั้ง
ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่างจตุรเทพภูริม พบกับเทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์ เริ่ม battle ได้
โอนิโกริ ฉันเลือกนาย
เอลูเรโดลุยกันเลย เอลูเรโดใช้ท่าพาอิด
โอนิโกริหมดสภาพการต่อสู้
กลับมาก่อนเอลูเรโด ไกรน่าฉันเลือกนาย
ยูกิเมโนโกะ ฉันเลือกเธอ
ไกรน่ากัดขย้ำ
ยูกิเมโนโกะหมดสภาพการต่อสู้
ยูกิเมโนโกะ ฝากด้วยนะ
ไกรน่าใช้ท่ากัดขย้ำ
ยูกิเมโนโกะหมดสภาพการต่อสู้
ไกรน่ากลับมาก่อน จูไคฉันเลือกนาย
โทโดเซรุกา ฉันเลือกนาย
วิวัฒนาการร่างเมกา เมกาจูไคลิฟสตอม
โทโดเซลูกาหมดสภาพการต่อสู้
กลับมาก่อนเมกาจูไค เอลูเรโดลุยต่อเลย
โอนิโกริ ฉันเลือกนาย โอนิโกริ ใช้ท่าปกป้อง
เอลูเรโดใช้ท่าพาอิด
โอนิโกริหมดสภาพการต่อสู้ เทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์เป็นผู้ชนะ
คุณและโปเกมอนของคุณ จิตวิญญาณช่างลุกโชนเหลือเกิน คุณและโปเกมอนของคุณ จิตวิญญาณช่างลุกไหม้อย่างดุเดือดจริงๆค่ะ ท่าไม้ตายน้ำแข็งของดิฉัน ต้องซีดเมื่อเผชิญหน้ากับเปลวไฟที่เผาผลาญทุกอย่าง เชิญห้องต่อไปเลยค่ะ แล้วคุณจะได้เรียนรู้ว่าความน่ากลัวของโปเกมอนลีกจริงๆเป็นยังไง เชิญห้องต่อไปเลยค่ะ และคุณจะได้เรียนรู้ว่าความน่ากลัวของโปเกมอนลีกจริงๆเป็นยังไง
ฉันคือจตุรเทพแห่งโปเกมอนลีกคนสุดท้าย เกนจิ ปรมาจารย์มังกร โดยธรรมชาติ โปเกมอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในป่า พวกมันเป็นอิสระ บางครั้ง พวกมันขัดขวางเรา บางครั้ง พวกมันก็ช่วยเหลือเรา สำหรับเราที่ battle เคียงข้างเหล่าโปเกมอนในฐานะคู่หู เธอคิดว่าต้องใช้อะไรบ้างล่ะ รู้ไหมว่าอะไรที่จำเป็น ถ้าไม่รู้ เธอก็ไม่มีวันเอาชนะฉันได้หรอก
ต่อไปจะเป็นการ battle ระหว่างจตุรเทพเกนจิ พบกับเทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์เริ่ม battle ได้
ยูทาลิส ฉันเลือกเธอ เซอร์ไนท์ฉันเลือกเธอ วิวัฒนาการร่างเมกา เมกาเซอร์ไนท์มูนฟอส
คิวทาลิสหมดสภาพการต่อสู้
ไรกอน ฉันเลือกเธอ เมกาเซอร์ไนท์เรนคิส
ไรกอนหมดสภาพการต่อสู้
ไรกอน ฉันเลือกนาย มูนฟอส
ไรกอนหมดสภาพการต่อสู้
คิงดรา ฉันเลือกนาย เมกาเซอร์ไนท์ มูนฟอส
คิงดราหมดสภาพการต่อสู้
โบมันเดอร์ ฉันเลือกนาย เมกาเซอร์ไนท์ใช้ท่ามูนฟอส
โบมันเดอร์หมดสภาพการต่อสู้ เทรนเนอร์ยูกิจากมิชิโร่ทาวน์เป็นผู้ชนะ
ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ เธอสมควรได้รับทุกความนับถือจากการที่มาไกลขนาดนี้ในฐานะโปเกมอนเทรนเนอร์ดูเหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่จำเป็น ใช่ สิ่งจำเป็นสำหรับเทรนเนอร์คือหัวใจที่มีคุณธรรมอย่างแท้จริง การติดต่อกับเทรนเนอร์ทำให้โปเกมอนเรียนรู้ความถูกต้องจากความผิด อิทธิพลจากหัวใจที่ดีงามของเทรนเนอร์ของพวกมัน จะช่วยให้พวกมันเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ไป ไปต่อเลย แชมเปี้ยนกำลังรออยู่ ไป ไปต่อเลย แชมเปี้ยนกำลังรออยู่ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ